สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่วิดีโอ training ในเรื่องของการเรียนรู้นะครับ Basic สามดี นะครับ โดยเราจะทำการเรียนรู้จากโปรแกรม Autodesk ของค่าย สามดี Max นะครับ ครับหลังจากที่เราได้ทำการ Overview ในส่วนของแถบเมนูต่างๆ ที่ประกอบกันนะครับในหน้าต่างการทำงานของตัว สามดี Max ในขั้นตอนนี้ครับเราจะมาทำการเรียนรู้เพิ่มเติมในส่วนของแถบเมนูทางด้านข้างนะครับ ซึ่งมีอยู่ใน ทรีดี Max Studio แทบทุกเวอร์ชันนะครับ เราจะเรียกแถบการทำงานนี้ว่า Command Panel นั่นเองนะครับ ครับแถบ Command Panel ก็จะเป็นกลุ่มของเครื่องมือนะครับสำหรับการใช้สร้างโมเดลทั้งหมดนะครับ ซึ่งแท็บ ก็จะมีแท็บการทำงานทั้งสิ้น หก Panel นะครับ เมื่อเราทำการคลิกที่ Panel กลุ่มใดกลุ่มหนึ่งนะครับ ก็จะมีกลุ่มเครื่องมือการทำงาน ซึ่งเป็นกลุ่ม ที่ สามดี Max ได้ทำการ พัฒนานะครับคำสั่งต่างๆ ที่เกี่ยวกับ สามดี ไว้ให้เราใช้งานในรูปแบบของ interface แบบง่ายๆโดยการคลิกปุ่มนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ผมต้องการที่จะสร้างกล่องหรือว่าวัตถุโดยวัตถุที่เป็นลักษณะของกล่องขึ้นมาสักกล่องหนึ่งนะครับในโปรแกรม สามดี Max ผมก็จะเข้าไปทำงานในส่วนของแถบ Command Panel นี้นะครับ และทำการเลือกในส่วนของ Object Type นะครับ ผมทำการเลือกในส่วนของ Box นะครับ เราจะทำการลากบล็อกนะครับ หรือว่าสร้างกล่องขึ้นมาภายในมุมมองต่างๆ ที่มีอยู่ในตัวโปรแกรม สามดี Max นะครับ ไม่ว่าเราจะทำงานกับตัว Top View นะครับ ตัว Left View Front View แล้วก็ Perspective นะครับ ในที่นี้ผมจะทดลองสร้างกล่องขึ้นมาจากในส่วนของ Top View นะครับ นะครับ เพียงแค่เราทำการคลิกเมาส์นะครับไปบริเวณ scene ของในส่วนของ Viewport ของตัว สามดี Max นะครับ และทำการเลือกในส่วนของ Command Panel นะครับ เลือกในส่วนของการใช้งานเมนู Panel ที่เป็นการ Create นะครับ เราสามารถที่จะ ทดลองสร้างบล็อกขึ้นมานะครับ นี่ก็คือรูปแบบของ เจ้า Command Panel ที่ตัว ทรีดี Max ได้ทำการเตรียมให้เราใช้งานสำหรับการสร้างงานวัตถุที่เป็น สามดี ประเภทต่างๆ นะครับ ครับคราวนี้ครับเราจะมาทำการทำความรู้จักนะครับว่าในส่วนของตัว Command Panel ของตัว ทรีดี Studio Max นั้นมี ส่วนประกอบอย่างไรบ้างนะครับ ครับแท็บแรกครับก็จะเป็นแท็บทางฝั่งขวามือนะครับ ซึ่งก็จะเป็นลักษณะของไอคอนดังนี้นะครับ ก็จะมีแท็บที่เป็นการ Create นะครับ แท็บที่เป็นการ Create ก็จะเป็นการสร้างในส่วนของ งาน สามดี ต่างๆนะครับ ซึ่งก็จะมีเมนูย่อยต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการซึ่งภายในแท็บนะครับ Panel Create นี้ก็ยังมีเมนูต่างๆ แยกย่อยอยู่ภายในนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการทำงานกับ Geometry ที่อยู่ภายใน Panel Create นะครับ Geometry ก็จะเป็นการสร้างวัตถุ สามดี ประเภทต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบล็อกนะครับ Sphere นะครับ ทรงกลม หรือว่าจะเป็น Cylinder นะครับ ทรงกระบอกนะครับ ซึ่งก็จะอยู่ภายใต้เมนูย่อยนะครับ ภายในแท็บ Command Panel Create ตัวนี้นะครับ นอกจากนั้นครับภายในแท็บ Command Panel Create ครับยังมีแท็บที่เป็นการทำงานที่เกี่ยวกับ Shape นะครับ ซึ่งเจ้าตัว Shape นี่ก็จะเป็นการสั่งให้มีการสร้างวัตถุ สองดี ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการสร้างลาย สร้างในส่วนของ Cycle ต่างๆ นะครับ เดี๋ยวเราจะได้มาทำการทดลองเรียนรู้กันนะครับ แท็บ Create Light นะครับก็จะเป็นการสร้างแสงขึ้นมาภายในซีนของตัว ทรี ดี Studio นะครับซึ่งเจ้าตัวแท็บ Light นี้ก็จะเป็นแหล่งกำเนิดแสงประเภทต่างๆนะครับซึ่งเราก็จะได้ทำการเรียนรู้พื้นฐานสำหรับการสร้างแหล่งกำเนิดแสงที่มีอยู่ภายในโปรแกรม สาม ดี Max นะครับ ในส่วนของแท็บ Camera นะครับแท็บ Camera ก็จะเป็นนะครับการทำงานกับมุมกล้องต่างๆนะครับในการทำงานกับ ทรี ดี Animation นะครับจำเป็นที่ต้องมีการสร้างกล้องขึ้นมาเพื่อทำการ render ซีนต่างๆ ที่เรามีการกำหนดในส่วนของ Timeline ไว้นะครับเปรียบเสมือนกับเราจะสร้างภาพยนตร์ Animation ขึ้นมาสักเรื่องหนึ่งเราก็จำเป็นที่ต้องมีการวางลำดับโครงสร้างต่างๆ การทำงานในส่วนของการกำหนดมุมกล้องต่างๆนะครับครับในส่วนของการ create helper นะครับก็จะเป็นอุปกรณ์ที่ช่วยในการสร้างวัตถุอีกแบบหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า helper นั้นมีรูปแบบการใช้งานอย่างไรนะครับ การทำงานในส่วนของ Space Warp นะครับที่อยู่ในแท็บ Panel Create ตัวนี้ก็จะเป็นวัตถุที่ช่วยในการเปลี่ยนนะครับรูปทรงต่างๆ ก็สามารถที่จะทำได้เช่นเดียวกัน และในแท็บตัวสุดท้ายที่เป็นเมนูย่อยที่อยู่ภายใน Create นะครับของแท็บ Command Panel ก็คืออุปกรณ์ที่เป็น System นะครับช่วยในการควบคุมการเคลื่อนไหวและการเชื่อมต่อวัตถุต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของโครงกระดูกต่างๆ biped ต่างๆนะครับ ครับนอกจากนี้ครับเจ้าตัว Command Panel ก็ยังมีแท็บต่างๆ ที่เราจะต้องมีการทำงานอย่างสม่ำเสมอนะครับก็คือแท็บที่เป็น Panel สำหรับการ Modify นะครับพื้นฐานสำหรับการ Modify ก็คือการที่เราจะใช้กลุ่มคำสั่งนี้ในการที่เราจะแก้ไขรูปทรงของวัตถุและพารามิเตอร์ต่างๆนะครับที่สร้างจากกลุ่มคำสั่งของการ Create อีกครั้งหนึ่งนะครับ แท็บต่อมาครับที่มีอยู่ในตัว Command Panel นะครับก็คือในส่วนของ Hierarchy นะครับ Hierarchy ก็เป็นส่วนที่ใช้ในการกำหนดความเกี่ยวเนื่องกันของวัตถุหลายชิ้นนะครับเพื่อเตรียมไปสู่ขั้นตอนในการทำ Animation นั่นเองนะครับ ครับในส่วนของเมนูย่อยอีกตัวหนึ่งซึ่งอยู่ภายใน Command Panel นะครับเราก็จะเรียกว่าในแท็บแท็บของ Motion ซึ่งจะเป็นการสร้างการกำหนดการเคลื่อนไหวในรูปแบบต่างๆของตัววัตถุนะครับ Command Panel อีกตัวหนึ่งนะครับที่เราจะมีการทำงานด้วยก็คือส่วนของ Panel ที่เรียกว่า Display นะครับ Display ก็จะเป็นส่วนที่ควบคุมการแสดงภาพของวัตถุบน Viewport นะครับ และในส่วนของ Unity นะครับซึ่งอยู่ภายในตัว Command Panel ก็จะเป็นปุ่มคำสั่งที่เกี่ยวข้องกับการนำเอาปลั๊กอินต่างๆ เข้ามาสู่ตัว ทรี ดี Max Studio ในเวอร์ชันต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้นครับในส่วนของแท็บ Command Panel นะครับก็จะเป็นแท็บที่เราจะต้องมีการทำงานเป็นประจำนะครับในการ create วัตถุประเภทต่างๆขึ้นมานะครับไม่ว่าจะเป็นการ create การ modify นะครับการ hierarchy นะครับการสร้างในส่วนของการ motion ขึ้นมา การ display และการ unity นะครับซึ่งภายในแท็บ create ก็จะมีในส่วนของเมนูย่อยต่างๆนะครับเมนูย่อยยกตัวอย่างเช่นนะครับ การทำงานที่เป็น geometry นะครับการทำงานที่เป็นแท็บกับวัตถุ สอง มิติ shape นั่นเองนะครับการสร้างแสงขึ้นมาก็คือ light นะครับ การสร้างในส่วนของกล้องเพื่อที่ทำการ render ก็คือตัว camera นะครับการสร้างในส่วนของ helper การสร้างในส่วนของ space warp นะครับและการทำงานกับตัว system นะครับซึ่งก็จะเป็นการควบคุมการเคลื่อนไหวและการเชื่อมต่อต่างๆนะครับและนี่ก็คือแท็บ พื้นฐานนะครับ ซึ่งก็จะเป็นแท็บที่อยู่ทางฝั่งขวามือที่เราจะใช้ทำงานด้วย เรียกว่าแท็บ Command Panel ของ ทรีดี Studio Max ครับ ขอบคุณครับ